นี่หยังนะ กินนี่หยัง กินนี่หยัง
นี่ค่ะ
จะไปกินของเขา
เอา บ่ทันได้ซื้อ ซิมซะก่อน
ซิมซะก่อนบอก เออ มื้ออื่นต้องเหมานะคะ
พรุ่งนี้เอาแล้วค่ะ
เออ อ่ะ โชว์สิ โชว์สิ
ทุกคนค่ะ
เออ
ใครสามารถนะคะ ซื้อแจกศิลปินได้นะคะทุกคน แซ่บค่ะ
ตุ๊บตั๊บไก่ทองพร้อมเสิร์ฟ
เพราะว่าแม่ๆ คนไหนนะคะ เหมาได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ดูศิลปินเราค่ะ อันนี้ก็ถ่ากินด้วยกันค่ะ
<laughs>
เพราะว่าศิลปินเยอะมาก
น้าเดียว จัดให้น้าเดียวไปเลยนะคะ 10 ห่อ
มา
แล้วก็ศิลปินอีกหลายคนมากค่ะทุกคน
แล้วก็พระเอกโบ้นะคะ จัดไปเลย 20 ห่อ พระเอกโบ้ว่าอยากได้ไปกินกับก๋วยจั๊บ
อ่ะ เดี๋ยวซิมก่อน
อ่ะ ซิมเบิ่ง
อันพี่กายนี่เลยไปหาท่านตะผู้นี่
ระวังค่ะ
แขวหักแล้วมันแข็ง
อย่าบอกไปทั่วไหน
ไปมึงดู ซิมบ่ดิ
จักบาทเนี่ย
50 บาท
ห่อละ 50
เอาซิมบ่ได้บ่
อ่ะ ซิมก่อน ซิมก่อน
กินอันนี้ 50 ไปเฮ็ดรากฟันเทียมเบิด 200,000
โอ้ย
เวอร์ เอาอย่างน่ะ
เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมารีวิว อมใหม่มันละลายก่อน
ปลาขึ้น
เฮ้ย แซ่บ
แซ่บแล้วเนาะ
มันนัว มันนัว
เอาคือไอมาดิ
กินแล้วส่วงเลยพี่น้อง เวลาขับรถพ่วง กินนำทางก็ได้
เออ
มันเสื่อน
ตัวไหน
อะไรตัวไหน
ตัวมันแล่นอยู่นี่ว่าหั่นบ่
เฮ้ย
บักดำๆ มันบ่
บ่เอาอยู่นี่ หมูได้นี่ หมูได้นี่ เออ หมาขาดตลาด
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีพี่น้อง อุดหนุน อุดหนุนครับ แซ่บ
อุดหนุนครับ
ซื้อฝากก็ได้เด้อ
เออ
เนี่ยอุดหนุนกุ้งแล้ว แม่ก็
เอาดูของหนู
กินข้าวกินแน่
ดูของหนู
อุดหนุนกุ้งเสร็จแล้วแม่อุดหนุนตุ๊บตั๊บด้วยนะครับ
เออ เออ เออ
มันสมปาก
ซอยกัน ซอยกันเด้อ
มันสมปาก กินหลายๆ ไม่ต้อง
เอาบ่
กินน้อยมันสมปาก
เอามา เอาไม่ ไม่นะสนะ
<laughs>